มาดูการแถลงค่ะจากกระทรวงต่างประเทศของจีนที่เรียกร้องให้สหรัฐยุติการมอบอาวุธให้ไต้หวันและหยุดความเคลื่อนไหวที่บ่อนทำลายความสงบและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวันซึ่งเป็นเหมือนการเล่นกับไฟ แถลงการของกระทรวงต่างประเทศจีนเป็นการตอบโต้สหรัฐหลังจากที่วันเสาร์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีโจไบเดนเพิ่งจะอนุมัติจัดหาอุปกรณ์และบริการด้านกลาโหมรวมถึงให้การศึกษาแล้วก็ฝึกฝนทางทหารให้กับไต้หวันด้วยรวมมูลค่าเกิน รวมมูลค่าไม่เกิน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์หรือว่าเกือบ สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งความเคลื่อนไหวของไบเดนเกิดขึ้นเพียงแค่วันเดียวนะคะหลังจากที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยในวันศุกร์ว่าได้รับอนุมัติให้ขายยุทโธปกรณ์สองรายการให้กับไต้หวันประกอบไปด้วยระบบวิทยุเชิงยุทธวิธีราว สามร้อย เครื่องมูลค่า สองร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเกือบจะ เก้าพัน ล้านบาทรวมไปถึงแท่นติดตั้งอาวุธอีก สิบหก ตัวมูลค่า สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะซึ่งกระทรวงต่างประเทศไต้หวันออกมาแสดงความยินดีกับการอนุมัติขายยุทโธปกรณ์ทั้งสองรายการและเป็นการยืนยันคำมั่นสัญญาของสหรัฐในการปกป้องไต้หวันด้วยค่ะ